สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio จะมาอ่านนิยายเรื่อง มหาศึกสามภพในตอนที่ 30 กันแล้ว ตอนนี้มีชื่อตอนว่าลูกคิด ดีดลูกคิดนะครับ เป็นสำนวนหมายถึงคำนวณผลได้ผลเสียไว้แล้ว หรือวางแผนไว้แล้วนั่นเอง คารวะผู้อาวุโสทั้งสอง พวกเราเป็นศิษย์สำนักสุญญตา ศิษย์สตรีหัวไวผู้หนึ่งรีบตอบอย่างรวดเร็ว พลังฝึกตนของผู้อื่นน่าตระหนก อีกทั้งมันยังช่วยเหลือพวกนางเอาไว้ ดังนั้นไม่น่ามีความปฏิปักษ์ใด สำนักกระบี่สุญญตา ซือเสียงกับเหลียงลั่ว สีหน้ากลายเป็นแปลกพิกลในฉับพลัน พวกมันไหนเลยจะคาดคิด กล่าวถึงโจโฉ โจโฉก็มา อันใดจะเหมาะเจาะถึงเพียงนี้ เพิ่งสนทนาถึงสำนักของผู้อื่น จากนั้นก็ช่วยเหลือศิษย์ของสำนักนั้นไว้ ศิษย์สตรีกลุ่มใหญ่เสียด้วย สายตาของทั้งคู่เลื่อนลงไปที่จั่วม่อบนพื้นยังอดไม่ได้ เช่นนั้นน้องชายผู้นี้คือ ชื่อเสียงพยายามทำสีหน้าให้เป็นปกติ แต่อันที่จริงใบหน้ามันยังคงแปลกพิกลไม่น้อย ศิษย์ที่นอนแผ่อยู่บนพื้นผู้นี้ เพียงมีพลังฝึกตนด่านเลี่ยชีขั้นที่ 8 ย่อมไม่ใช่เหวยเซิงอย่างแน่นอน สำนักกระบี่สุญญตา ฝึกอบรมอัจฉริยะผู้หนึ่งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด ซื่อเสียงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ มันได้เห็นมินิตแห่งฟ้าดินยามที่เหวยเซิงเข้าสู่ด่านจูจี้ด้วยตาตนเอง ภาพปานกระบี่ทะลวงขึ้นท้องฟ้า ฝังลึกในใจไม่รู้ลืม ทุกครั้งที่หวนนึกถึงภาพนั้น มันรู้สึกเกรงขามขึ้นมา แต่เดิมมันคาดคิดว่าอัจฉริยะเยี่ยงนั้น ทั้งหมดในโลกนี้สมควรมีอยู่ไม่กี่คน แต่สิ่งที่มันพบเห็นในวันนี้ สร้างความตื่นตะลึงอย่างลึกซึ้งแก่มันอีกหน มันไม่เคยคิดมาก่อนว่าศิษย์ด่านเลี่ยชีผู้หนึ่งถึงกับเข้าใจเจตจำนงกระบี่ได้ เจตจำนงกระบี่ของศิษย์ผู้นี้แม้ยังไม่สมบูรณ์ โดยสายตาของมันซือเสียงสามารถพบเห็นได้ตั้งแต่แวบแรก ว่าศิษย์ผู้นี้เพิ่งเหยียบย่างเข้าสู่ธรณีประตูแห่งเจตจำนงกระบี่ เจตจำนงกระบี่ของมันเพียงเรียกได้ว่าอยู่ขั้นตอนเริ่มก่อรูปร่างเท่านั้น แต่นี่ก็เพียงพอที่จะทำให้มันประหลาดใจมากแล้ว ยังไม่ต้องกล่าวถึงว่าเจตจำนงกระบี่ของศิษย์ด่านเลียชีผู้นี้ แม้จะยังอ่อนแออยู่มาก แต่ก็บริสุทธิ์ยิ่งนัก คุณภาพระดับนี้ทำให้มันรู้สึกอึ้งงันกว่าเดิม เมื่อผู้ฝึกตนธรรมดาสามัญผู้หนึ่งบรรลุถึงเจตจำนงกระบี่ ในยามแรกเริ่มที่สุดเจตจำนงกระบี่มักผสมปนเป ไม่อาจหลอมรวมเป็นเนื้อเดียว จากนั้นผ่านการทดสอบของกาลเวลา มุ่งมั่นขัดเกลา ภาวะทางอารมณ์อย่างยาวนาน เจตจำนงกระบี่จะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นบริสุทธิ์อย่างช้าๆ หากเพียงแค่เริ่มสัมผัสถึงเจตจำนงกระบี่ แล้วจะสามารถถือครองเจตจำนงกระบี่บริสุทธิ์ได้ในทันที นี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างสมบูรณ์ หวนนึกถึงความพยายามแทบล้มประดาตายในปีนี้ของตนเอง ในใจซือเสียงรู้สึกขมฝาดอยู่ไม่น้อย นี่เจตจำนงกระบี่กลายเป็นของเล่นศิษย์ด่านเลี่ยชีไปตั้งแต่เมื่อใด สำนักกระบี่สุญญตา ทันใดนั้นในสายตาของซือเสียง สำนักที่ไม่เคยรู้จักนี้กลับกลายเป็นลี้ลับสุดหยั่งถึงในฉับพลัน ผู้หนึ่งก็เหวยเซิงที่ก่อให้เกิดนิมิตแห่งฟ้าดินเมื่อเข้าสู่ด่านจูจี ยามนี้ยังเพิ่มศิษย์ไร้ชื่อเสียงเรียงนาม ที่อยู่ด่านเลี่ยชีก็เข้าถึงเจตจำนงกระบี่อีกผู้หนึ่ง นี่คือศิษย์จัวม่อของพวกเรา ศิษย์สตรีคนเดิมตอบอย่างภาคภูมิ ศิษย์พี่เป็นผู้มีพลังฝีมือเข้มแข็งที่สุดในบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักเรา ศิษย์สตรีคนอื่นๆพากันพยักหน้าแสดงอาการเห็นด้วยอย่างพร้อมเพรียง เรื่องราวที่เกิดขึ้นคราวนี้เปลี่ยนแปลงมุมมองของพวกนางที่มีต่อจัวม่อไปอย่างสิ้นเชิง ศิษย์พี่ผีดิบอาจละโมบโลภมากไปบ้าง แต่เมื่อต้องเผชิญอันตรายขึ้นมาไม่ยอมอ่อนข้อ ไม่ถอยหนี ทั้งยังมีสำนึกผิดรับผิดชอบ อีกทั้งยามที่จัวม่อบรรลุถึงเจตจำนงกระบี่ ปลดปล่อยการโจมตีครั้งสุดท้ายออกมา แรงกดดันอันน่าสยดสยองนั้นถึงกับขู่ขวัญพวกนางอย่างลึกล้ำ ศิษย์ฝ่ายนอก เหลียงลั่วแทบกระอักเลือด เส้นเลือดเขียวคล้ำปูดบนหน้าผาก ยอดอัจฉริยะที่สามารถบรรลุถึงเจตจำนงกระบี่ทั้งที่อยู่ด่านเลี่ยชี เป็นเพียงศิษย์ฝ่ายนอกผู้หนึ่ง มันให้สงสัยเป็นกำลังว่าตัวเองฟังผิดไปหรือไม่ ซือเสียงก็สะอึกปากอ้าตาค้างไปเช่นเดียวกัน ก่อนจะกลับเป็นปกติอย่างรวดเร็ว รอยแยบยิ้มบนใบหน้ายิ่งอบอุ่นขึ้นกว่าเดิม สมแล้วสมแล้ว วีรบุรุษก่อเกิดจากวัยเยาว์อย่างแท้จริง โอ้ จริงสิ ข้ามีเม็ดยาฟื้นฟูปราณอยู่เม็ดหนึ่ง ช่างเหมาะสมกับเวลานี้เสียจริง มามา ข้าจะช่วยให้มันกลืนกินเม็ดยา มันล้วงขวดหยกออกมาจากอกเสื้อ เทเม็ดยาขนาดเม็ดถั่วเขียวเม็ดหนึ่งออกมา จากนั้นลงจากวัวสีเขียว เดินเข้าไปทรุดคุกเข่าข้างหนึ่ง พลางยัดเม็ดยาฟื้นฟูปราณเข้าไปในปากจัวมอ เหลียงลั่วดวงตาเบิกกว้าง เหม่อมองความกระตือรือร้นอย่างออกหน้าออกตาของศิษย์ผู้พี่ เม็ดยาฟื้นฟูปราณไม่ใช่สิ่งราคาถูก เพียง1เม็ดก็เท่ากับ 20 จินสือระดับ2แล้ว กระทั่งพวกมันยังได้รับเพียงส่วนที่กำหนดไว้ในแต่ละเดือนเท่านั้น ศิษย์พี่ถึงกับให้เม็ดยาแก่คนแปลกหน้าจริงๆ มันสีหน้างงงวย ศิษย์พี่ดูราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคน ไม่ใช่เพียงสละเม็ดยาป้อนให้แก่ผู้อื่น กระทั่งยังช่วยเหลือผู้อื่นดูดซึมเม็ดยาอย่างเต็มอกเต็มใจ จั่วม่อค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมา เมื่อมันลืมตาแวบแรกพลันพบเห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย ทันใดนั้นมันแตกตื่นลนลานผุดลุกนั่งขึ้นตามสัญชาตญาณ น้องชายอย่าได้กังวลไปเลย พวกเราไม่ได้ประสงค์ร้าย อีกฝ่ายกล่าวอย่างแยบยิ้มพลางขยับหลบไปด้านข้าง จั่วม่อลุกขึ้นอย่างมึนงง พลันพบว่าร่างกายอบอุ่นกว่าเดิม เส้นสายใยปราณแผ่ซ่านกระจัดกระจายอยู่ทั่วร่าง ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก่อนหน้านี้อันตรธานหายไปหมดสิ้น พอเห็นมันฟื้นคืนสติ เหล่าศิษย์สตรีพากันห้อมล้อมเข้ามาทันที สนทนากันพลางเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น จั่วม่อยามนี้ค่อยทราบว่ามันถูกผู้อื่นช่วยเหลือไว้ มันรีบก้าวไปตรงหน้าซือเสียงกับเหลียงลั่วประสานมือคำนับขอบคุณ ขอบคุณผู้อาวุโสทั้งสองที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ พระคุณนี้ผู้น้อยขอจดจำใส่ใจไม่ลืมเลือน จัวเสี่ยวตี้ แปลว่าน้องชายคนเล็กจัวนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเกินไป ข้ารู้สึกถูกชะตากับเจ้าตั้งแต่แรกเห็น เรื่องเล็กน้อยเพียงนี้อย่าได้ถือเป็นบุญคุณอันใด ซือเสียงตอบอย่างยิ้มแย้ม พวกเรามาจากสำนักกระบี่สีชาติ อันที่จริงสำนักกระบี่สีชาติ กับสำนักกระบี่สุญญตาของเจ้าก็มิได้ห่างไกลกันเท่าใด พวกเราย่อมเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว เหลียงลัวได้ยินเช่นนั้นก็แทบจะเหลือกตาขึ้น อันใดเรียกว่าไม่ห่างไกลเท่าใด มันไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยซ้ำว่ามีสำนักกระบี่สุญญตาสำนักหนึ่ง ตั้งอยู่ในอาณาบริเวณโดยรอบสำนักมัน ศิษย์พี่วันนี้มิทราบเป็นไรไปแล้วไฉนมีท่าทีแปลกพิกลถึงเพียงนี้ จัวม่อกล่าวอย่างซาบซึ้ง หากผู้อาวุโสทั้งสองไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เกรงว่า ซือเสียงโบกมือตัดบท เราถือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน ข้าจะเรียกเจ้าว่าจัวเสี่ยวตี ฮ่าฮ่า จัวเสี่ยวตี้ เจ้าแน่นอนว่ามีอนาคตยาวไกลไร้ที่สิ้นสุด เกรงว่าอาจจะเป็นพวกเราเองที่ไม่ประมาณตนไปบ้าง ผู้อาวุโสกล่าวอะไรเช่นนั้น จัวม่อไม่อาจเข้าใจความหมายของผู้อื่น การยกย่องเช่นนี้ทำให้มันยิ่งงงงวย ผู้น้อยเป็นเพียงศิษย์ฝ่ายนอกผู้หนึ่ง เรื่องอนาคตเกรงว่าไม่มีปัญญาจะกล่าวถึง ซือเสียงชักสีหน้าไม่พอใจ จัวเสี่ยวตี้ เจ้าใช่รังเกียจพวกเราหรือไม่ ผู้อาวุโส ผู้อาวุโส ช่างเรียกจนระคายหูเสียจริง นี่ จัวม่ออดอึกอักใจอยู่ไม่ได้ ควรทราบว่าในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียร นอกเหนือจากสำนักเดียวกันแล้ว ระหว่างค่ายสำนักต่างๆ มักไม่มีการแบ่งแยกระดับอายุ หรือจะกล่าวว่าอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับผู้ฝึกตน อีกทั้งยังยากจะแยกแยะวัยที่แท้จริงจากรูปโฉมภายนอก ดังนั้นโดยปกติแล้วส่วนใหญ่จะแบ่งระดับชนชั้นด้วยพลังฝึกตน ผู้ที่พลังฝึกตนสูงล้ำกว่าย่อมถือเป็นผู้อาวุโส ไม่ว่ามันจะอายุมากน้อยเท่าใดก็ตาม แม้ว่าจั่วม่อไม่อาจหยั่งทราบระดับบำเพ็ญเพียรของอีกฝ่าย แต่เมื่อสามารถขับไล่คนเหล่านั้นไปอย่างง่ายดาย สองบุรุษเบื้องหน้าย่อมสมควรแก่คำผู้อาวุโสได้อย่างเกินพอ จั่วม่อเป็นคนรู้ความอย่างยิ่ง อย่างเช่นกระเรียนน้อยพันตัวในตอนนั้น หากมันไม่แน่ใจว่าผู้อื่นไม่อาจเสาะหามันได้ มันจะไม่เขียนตอบลงไปเป็นอันขาด ดังนั้นต่อหน้าบุรุษสองคนนี้เป็นธรรมดาที่มันจะทำตัวว่านอนสอนง่ายยิ่ง ในเวลานี้ซือเสียงหัวล่อพลางแนะนำว่า เจ้าสามารถเรียกข้าว่าพี่ใหญ่ ข้าซือเสียง ส่วนมันเป็นศิษย์ผู้น้องข้า เหลียงลัว จั่วม่อก็เชื่อฟังเป็นอย่างดี ค่อมคำนักลงอีกครั้ง พี่ใหญ่สือ พี่ใหญ่เหลียง เหล่าศิษย์สตรีมองจั่วม่ออย่างเลื่อมใสและคนอิจฉา สามารถผูกสัมพันธ์กับผู้ฝึกตนที่เข้มแข็ง ต่อไปย่อมมีประโยชน์มากมายเป็นธรรมดา ผู้ฝึกตนเบื้องหน้านี้เห็นได้ชัดว่าชื่นชมศิษย์พี่จั่วม่อไม่น้อย ศิษย์พี่หนนี้ถือว่าวิ่งชนโชคลาภเข้าอย่างแท้จริง อย่างที่คาดไว้พวกนางได้ยินซือเสียงหัวล่อพลางกล่าวว่า เจ้าเมื่อเรียกข้าว่าพี่ใหญ่ เช่นนั้นข้าย่อมต้องมอบของขวัญแรกพบหน้าให้ นี่คือกระบี่ผลึกน้ำแข็ง แม้ว่ามันเป็นกระบี่ระดับที่3 แต่คุณสมบัติเอนเอียงไปทางหยินเยือกเย็น ข้าว่าเจตจำนงกระบี่ของจั่วเสี่ยวตี้ก็เอนเอียงไปทางน้ำแข็ง ดังนั้นกระบี่บินเล่มนี้เหมาะสมกับเจ้าไม่น้อย ภายใต้การจ้องมองจนน้ำลายไหลย้อยออกมาของฝูงชน จั่วม่อรับกระบี่บินมาอย่างมึนงง กระบี่ยาว2 ฉือกับอีก7 หรือ 8 ชุน ตัวกระบี่โปร่งแสง เป็นประกายแวววาวราวกับมันถูกแกะสลักขึ้นมาจากน้ำแข็ง แผ่ซ่านกลิ่นอายเยือกเย็นชนิดหนึ่งออกมา ราวกับเซียนปิ้งชิ้นหนึ่ง ขนมอบคล้ายพายนะครับ จู่ๆล่วงลงมาจากฟากฟ้า ฟาดใส่มันจนแทบสิ้นสติ รูปลักษณ์ของกระบี่บินเล่มนี้ดูอย่างไรก็ไม่ธรรมดาสามัญ ในใจจั่วม่อแปลค่ากระบี่บินเป็นจิงสือโดยตรง จินสีจำนวนมหาศาล ซือเสียงส่งสายตาให้เหลียงลัว เหลียงลัวได้แต่ล้วงเข้าไปในอกเสื้ออย่างจนใจ คำหาอยู่ครู่หนึ่ง ค่อยล้วงเอากระดาษยันพับหนึ่งออกมา สีหน้าเจ็บปวดอยู่บ้าง มันโยนให้จั่วม่อบอกอย่างเย็นชา ยันเทศสัญจร จั่วม่อยามนี้สมองลั่นตูม เบิกบานใจจนแทบจะเป็นลม มันไม่ทราบราคาที่แน่ชัดของกระบี่บิน แต่ล่วงรู้ราคาของยันเทพสัญจรอยู่บ้าง ยันเทพสัญจรมีราคาจำกัดไม่สูงนักสำหรับผู้ใช้ มันเป็นหนึ่งกระดาษยันที่หายากด่านเลี่ยชีก็ยังไม่อาจใช้งานได้ แปะยันนี้บนขาเดินทางพันลี้โดยไม่อาจเหน็ดเหนื่อย ทั้งยังรวดเร็วกว่ากระเรียนกระดาษบินมาก รับยันเทพสัญจรมาอย่างระมัดระวัง มันจ้องมองไม่วางตา ในใจประเมินได้ทันทีนี่เป็นยันเทพสัญจรระดับที่3โอ้ สองคนนี้มีน้ำใจไม่น้อย แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้ข้อกังขาในใจมัน แทนที่จะลดลงกลับยิ่งเพิ่มขึ้น ไม่มีความรักที่ไม่มีเหตุผลในโลกนี้ ของสองสิ่งนี้ไม่ว่าอันใดก็มีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดของมันรวมกัน ผู้อื่นไม่มีเหตุผลที่จะมอบให้ใครบางคนอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า นี่ทำให้มันงงงวยไม่คลาย วันนี้พวกเรามีเรื่องราวติดพัน คงต้องขออำลาไปก่อน แต่ไม่กี่วันให้หลังเราจะไปเยี่ยมเยียนเจ้าที่ภูเขาสุญญตา เพื่อลำดื่นกันสักครา ซือเสียงยิ้มพลางโบกมือให้จั่วม่อ จากนั้นขี่วัวสีเขียวหายลับไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับเหลียงลั่ว จั่วม่อเหม่อมองอย่างโง่งม เห็นทั้งคู่อันตรธานหายไป คู่หนึ่งมันจู่ๆก็หันไปกล่าวกับศิษย์สตรี ผู้ใดลองหยิกข้าทีนี่ไม่ใช่ความฝันใช่หรือไม่ เจ็ดแปดมือยื่นเข้ามาพร้อมเพรียงกันในบันดล เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วเส้นทางภูเขา ศิษย์พี่ท่านทำอะไร เหลียงลั่วไม่พอใจอยู่บ้าง แน่นอนว่ายันเทพสัญจรไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอันใดสำหรับมัน แต่มันก็ไม่ได้ใจกว้างขนาดที่จะมอบให้คนแปลกหน้าไปเปล่าๆ หากไม่ใช่ว่ามันเชื่อมั่นในตัวศิษย์พี่อย่างมาก มันกระทั่งจะไม่ให้ความสนใจเลย นั่งอยู่บนหลังวัวสีเขียว ซือเสียงกลับมีสีหน้าพออกพอใจ มันเป็นศิษย์ฝ่ายนอก ศิษย์ฝ่ายนอกแล้วเป็นไร มีศิษย์ฝ่ายนอกมากมายในโลกนี้ เหลียงลั่วตอบโต้อย่างมึนตึง ซือเสียงเหลือบมองเหลียงลั่ว มันย้อมถามว่า ศิษย์น้องเจ้าคิดเช่นไรกับพรสวรรค์ของจั่วม่อ เหลียงลั่วแทบจะสะอึก ครู่ต่อมาค่อยเค้นออกมาได้ประโยคหนึ่ง ไม่เลวเลยเหนือกว่าข้าเสียอีก ศิษย์น้องอย่าตีค่าตัวเองต่ำเกินไป หากเจ้าทุ่มเทฝึกหนัก เจ้าไม่มีวันอ่อนด้อยกว่ามันแน่นอน ซือเสียงเกรงว่าศิษย์น้องจะสูญเสียความมั่นใจจึงรีบปลอบโยน จากนั้นกล่าวเสียงเข้มขรึมว่า อย่างไรก็ตามด้วยพรสวรรค์เช่นนี้ ไม่ว่าอยู่สำนักใดมันสมควรเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของสำนัก แต่ในความเป็นจริงมันยังคงเป็นศิษย์ฝ่ายนอกผู้หนึ่ง เหลียงลั่วไม่ใช่คนโง่บังเกิดปฏิกิริยาทันที ที่แท้ศิษย์พี่คิดจะชักนำมันเข้าสู่สำนักหรือ ไฉนข้าจึงไม่สามารถ สำนักกระบี่สุญญตายังไม่ตระหนักถึงตัวมัน นี่ไม่ใช่ดียิ่งสำหรับเราหรอกหรือ ศิษย์ฝ่ายนอกผู้หนึ่งเปลี่ยนไปเข้าร่วมสำนักอื่น ต่อให้สำนักกระบี่สุญญตามาเยือนถึงหน้าประตูสำนักเรา ยังไม่มีเหตุผลให้อาละวาดออกมา ซือเสียงหัวเราะอย่างเย็นชา เหลียงลั่วทราบดีว่าศิษย์พี่กล่าวถูกต้อง อัตราการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงของศิษย์ฝ่ายนอกนั้นสูงมาก ที่เข้าสู่สำนักอื่นก็มีมากมายนับไม่ถ้วน หากพวกมันสามารถเกลี้ยกล่อมจั่วม่อ สำนักกระบี่สุญญตาก็ไม่มีปัญญาเรียกร้องอันใด ด้วยพรสวรรค์เช่นนี้ ผู้อาวุโสของมันล้วนตาบอดหรือไร เป็นไปได้หรือไม่ว่าเหล่าผู้อาวุโสจงใจวางมันไว้ในตำแหน่งศิษย์ฝ่ายนอก เพื่อขัดเกลาให้มันเข้มแข็งขึ้น เหลียงลั่วน้ำเสียงยังกังขา ซื้อเสียงหัวเราะพลางตอบว่า ฮ่าฮ่า จำที่มันตอบข้ายามที่มันเยินยอถึงอนาคตอันไร้ขีดจำกัดของมันได้หรือไม่ สิ่งที่มันกล่าวสามารถยืนยันได้ ว่ามันไม่ได้ถูกจัดวางเป็นศิษย์ฝ่ายนอกโดยผู้อาวุโสอย่างแน่นอน ลองขบคิดดูอีกที ข้ารู้สึกว่ามีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง บางทีมันอาจเพิ่งบรรลุเจตจำนงกระบี่ และผู้อาวุโสสำนักมันยังไม่ทันได้พบเห็นความจริงข้อนี้ เหลียงลั่วหัวใจโลดขึ้น เช่นนั้นไฉนเราไม่พามันมากับเราเดี๋ยวนี้เลย หากปล่อยมันกลับไปที่ภูเขาแล้วมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นี่จะไม่เสียการเอาหรอกหรือ อย่าเพิ่งแตกตื่น ข้าเห็นว่ามันค่อนข้างระมัดระวังเราอยู่ไม่น้อย ทั้งยังมีหูตามากมายสับสน หากเราแสดงเจตนาโจ่งแจ้งเกินไป ข้าเกรงว่ามันจะไม่ได้เรื่องเสียมากกว่า ทางที่ดีเรากลับไปก่อน รออีก 2-3 วันค่อยไปเยี่ยมเยือนมันอีกครา โน้มน้าวอย่างจริงใจ ดึงดูดด้วยผลประโยชน์ ข้าจึงไม่เชื่อว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ ซื่อเสียงแจกแจงอย่างมั่นอกมั่นใจ เหลียงลั่วพลันตระหนักรู้แจ้งในทันที ศิษย์พี่เฉียบแหลมยิ่ง ทั้งคู่แย้มยิ้มอย่างรู้กัน ก็จบไปแล้วนะครับผมในนิยายมหาศึกสามภพในตอนที่ 30 นะครับผมก็ช่วยติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ตอนต่อไปมีชื่อตอนว่าเลือกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม